Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกเขียนสัญลักษณ์ทางดนตรีสากล ต่อจากเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการเขียนกุญแจซอน การเขียนกุญแจฟา สัปดาห์นี้เราจะมาเขียนตัวโน้ตต่างๆ และตัวหยุดให้ครบถ้วนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 1. ปากกาน้ำเงิน วันนี้เราจะใช้ปากกาในการตีเส้นบรรทัด 5 เส้นนะครับ 2. ดินสอ 3. ยางลบ 4. ไม้บรรทัด 5. สมุดจดงานรายวิชาดนตรีสากลของเรา ถ้าอุปกรณ์เราพร้อมแล้ว เราไปฝึกเขียนกันเลยครับ ไปครับ การเขียนตัวโน้ต 1. โน้ตตัวกลม เราจะเริ่มจากการตีบรรทัด 5 เส้นนะครับ โดยใช้ปากกาน้ำเงิน เพื่อให้เวลาเราลบนะครับ เส้นบรรทัดเราจะได้คงอยู่ยังไม่หายไป 1 2 3 4 5 นับจากล่างขึ้นบนนะครับ ครูจะสาธิตใน 5 ห้อง เราใช้เส้นกั้นห้อง ตัวกลมครูจะสาธิตในช่องบรรทัดที่ 2 นะครับ เพื่อเป็นการง่ายต่อการฝึกเขียน เริ่มจากการเขียนลักษณะวงกลมกึ่งวงรีนะครับ มันจะเป็นลักษณะตัวกลมชื่อโน้ตตัวกลมนะครับ แต่การเขียนอาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆวงรีแบบนี้นะครับ เขียนให้เต็มช่องไฟนะครับ วงรีเฉียงองศาขึ้นนิดนึงนะครับ เราจะไม่เขียนเป็นตัวกลมแบบนี้นะครับ ซึ่งเขียนตัวกลมแบบนี้ได้ไหม ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อความสวยงาม เราจะเขียนเป็นตัววงรี ลักษณะแบบนี้นะครับ 5 ตัว ห้องสุดท้าย นักเรียนอย่าลืมทำเป็น final bar นะครับ ในคลิปที่แล้วเห็นหลายคนลืมเขียน final bar นะครับ ตามงานที่ครูสั่ง final bar ก็คือ บาร์จบเป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าจบบทเพลงแล้ว นี่คือโน้ตตัวกลม ตัวที่ 2 โน้ตตัวขาว เราก็ทำการตีเส้นบรรทัดเหมือนเดิมนะครับ ให้ได้ 5 เส้น แบ่งเส้นกั้นห้องเป็น 5 ช่องเช่นกันนะครับ โน้ตตัวขาวคือ เขียน หัวกลมๆเฉียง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 องศาขึ้นไปนิดนึง ให้เป็นลักษณะวงรี แล้วก็เติมหาง หางโน้ต เพื่อความสวยงามนะครับ ควรใช้ไม้บรรทัดในการขีด หางโน้ต ยาวมาสักเล็กน้อย ไม่ยาวมากเกินไปนะครับ หางโน้ตเอาให้ยาวเกิน 2 เส้นบรรทัดนะครับ เป็นลักษณะนี้เกือบจรดปลายเส้นบรรทัดที่ 5 หรือจะให้จดปลายเส้นบรรทัดที่ 5 เลยก็ได้นะครับ แต่เพื่อความสวยงามมันควรจะเป็นลักษณะนี้ เขียนไปอีก 4 ตัวให้ครบ 5 ตัว ตัวขาวนะครับข้างในอย่าทำให้มันเป็นสีดำถมดำนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นลักษณะของโน้ตตัวอื่น แน่นอนในห้องสุดท้ายเมื่อเราได้ครบแล้ว เราก็ทำสัญลักษณ์ Final Bar เป็นอันเสร็จสิ้นในการเขียนโน้ตตัวขาว ตัวที่ 3 โน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำจะคล้ายๆกับโน้ตตัวขาว หัวของตัวโน้ต นะครับ เราเขียนเหมือนโน้ตตัวขาวนะครับ คือวงรี เฉียงๆ เพียงแต่ว่าในตัวหัวโน้ตจะเป็นถมดำนะครับ แล้วก็ลากหางโน้ตลงมาแบบนี้ ก็จะได้โน้ตตัวดำ วงรีถมดำ ลากหางโน้ตลงมา วงรีถมดำ ลากหางโน้ตลงมา อย่างนี้นะครับ ตัวสุดท้าย Final Bar เหมือนเดิม เป็นอันเสร็จสิ้น 4 โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นจะคล้ายๆกับการเขียนโน้ตตัวดำนะครับ เริ่มจากการเขียนโน้ตตัวดำก่อน ถมดำนะครับ เขียนหาง คราวนี้เราก็จะมีหางคล้ายๆกับ อย่างนี้ นะครับ เพื่อความสวยงาม เป็นลักษณะลงมาแบบนี้ เขียนเหมือนโน้ตตัวดำ เติมหางโน้ต ตวัดธงมาแบบนี้ เมื่อได้ตัวสุดท้ายแล้วเราก็ Final Bar เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับกับการเขียนตัวโน้ตทั้ง 4 ตัวโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำและโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น ง่ายไหมครับ นักเรียนลองเอาไปฝึกดูนะครับ ฝึกเขียนเยอะๆ จะได้เขียนสวยๆ เหมือนของคุณครูนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.